สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อครับผม บรรยากาศยามเช้า มาให้มาหน้ามา ไถลงมันครับผม มาจะมากู้มัน สิบกว่าล่องครับผมสิบกว่าล่อง ถ่ายบรรยากาศยามเช้า แต่เช้าของเช้ามาตั้งแต่ตีห้า ก็สิแล้วแล้วครับผมเหลืออีกอยู่ เหลืออยู่สองร่องครับผม อีกสองร่องก็แล้วเดี๋ยวสิ พาไปเบิ่งหัวมันก่อนก็เลยว่าสิบ่ถ่ายดอกพี่น้อง บ่ถ่ายก็บ่มีคลิปลง เหลืออีกสองร่องนี่ก็แล้วครับผมบ่ได้บ่ได้เอาหมดนะพี่น้องเอาน้อยนึง หาค่าน้ำมันก่อนครับผม <laughs> หาค่าน้ำมันโอ้มันก็หัวงามอยู่พี่น้อง เสียอย่างเดียวบ่ได้ใส่ปุ๋ยรอบสอง เบิ่ง ใครใส่ปุ๋ยรอบสองนี่โอ้ย คัก เพราะว่าอั่น พี่กายแปลงนี่ผมได้หาตันกว่าที่พี่น้องบ่ ก็ บ่ฮอดไร่ดอกครับแต่ว่าตีไปไร่หนึ่ง มันไร่หนึ่ง พี่กายนี่ได้หาตันกว่า ก็ได้อยู่หมื่นกว่าบาท เพราะปีกายมันมันได้สองบาทกว่าผมนี่พี่น้อง สองบาท สองบาทยี่สิบตังค์ครับผมปีกาย แต่ปีนี้บ่ฮอดดอกแต่ว่าต้องวัดเปอร์เซ็นต์เอา เห็นเขาว่าได้อยู่บาทเก้าสิบห้า เข้าเปอร์เซ็นต์แป้งเขาถึง มันก็หัวงามอยู่พี่น้อง หัวงามหัวดกอยู่ เมื่อน จะเสียอย่างเดียวที่ว่าเขา ต้นท่อนพันธุ์เขาเป็นโรคครับผม มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยรอบสอง ก็หว่านแต่รองพื้นเนาะ หว่านรองพื้นแล้วก็ ปลูก เบิ่งเบิ่งแล้วก็เขาท่าอยู่ ก็เหลืออีกอยู่หลายเติบอยู่ครับนี่ แล้วไปฮอดของง่วงหมดละ แต่ว่าเอาส่ำนี้ก่อน หลังจากกัน คลิปนี้แล้วก็ อู้นะครับผมมองกู้ มองที่ผมไถก่อนเนี่ย สิไปปลูกก่อนครับผม ไถปลูกก่อนมึงไงโอ้มันคือหัวใหญ่แท้ มึง คุรุคีรีอยู่นี่ งามครับ มันเก้าเดือนเกือบสิบเดือนเลยครับผม รองพื้นกับปุ๋ยคอกน้ำ เอาปุ๋ยเอ่อฝุ่น ขี้งัวครับผม เอาขี้งัวมารองพื้นน้ำ ก็ถือว่าใส่ได้อยู่ ก็สิเสียแน่แต่ข้างๆต้นไม้ครับผม ข้างต้นไม้มันก็ มีตายแล้วก็ บ่ค่อยลงหัวครับบ่ค่อยเป็นหัวหัวน้อย หัวก็สิบ่ใหญ่แถวๆนี้แหละครับผม หัวสิบ่ใหญ่หรอก มันน้อย อยู่ใกล้ห่มครับผม มันอยู่ใกล้ห่มโพดมันก็ บ่ค่อยเป็นหัวดีปานใด แถวนี้อยู่ในห่มเมิดแถวนี้ หลังจากกู้แล้วนี่ก็สิ ตัดท่อนปลูกมันต่อพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิมีงานแหน่ ก็ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องผู้ใดบ่ทันฮอดก็จะฟ้าวว่ากันเด้อครับผม เป็นงานเจ้าของ ขึ้นไปเยี่ยม บ้านหมู่บ้านเพื่อนก็ไปบ่ทันฮอด โอ้ยังอีกหลายอยู่พี่น้อง มันสิจมหาอยู่ดอกคือบางโรง ก็สิพยายามไปครับผม จักหน่อยก็สิจัดเป็นคิวไว้แล้วครับ ว่าไปบ้านผู้ใดก่อนไปบ้านผู้ใดทีหลัง แต่ถ้ามันไปบ่ฮอดจักเที่ยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อครับผม ก็ไปบ่ทันฮอดก็ได้ อย่างจั่งซี้บัดนี้ เดี๋ยวเจ็บมันแล้วนี่ก็ เดี๋ยวไถนี่แล้วก็ต้องไปผูกงัวก่อน พุ่นล่ะหลังจากผูกงัวแล้วพุ่นล่ะ ไม่ใช่ได้มายก ยกกองไว้กองไว้แล้ว เอารถอีแต๊กมาใส่ คนรถอีแต๊กเอาครับผม ว่ามันบ่หลาย เอาครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆที่กดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ เฮ็ดเวียกก่อนพี่น้อง